คุณเคยได้ยินเรื่องเสือสมิงไหมครับ บางครั้งสิ่งที่เราเห็นไม่ใช่สิ่งที่มันเป็นจริงๆ เรื่องนี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านหนึ่งที่ตั้งอยู่ใกล้ป่าใหญ่ หมู่บ้านนี้เคยมีชื่อเสียงเกี่ยวกับเรื่องเสือสมิง ที่คนในหมู่บ้านต่างพูดถึง เสือสมิงไม่ใช่เสือธรรมดา มันคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถแปลงร่างเป็นคนได้ มันมักจะสิงสู่ร่างของผู้คนในหมู่บ้านและหายตัวไปในป่าลึก วันหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อพงษ์เขาเพิ่งย้ายมาอยู่ในหมู่บ้านนี้ และเริ่มได้ยินเรื่องเล่าของเสือสมิง เขาคิดว่าเป็นแค่เรื่องเล่าของคนในหมู่บ้านเท่านั้น แต่ในคืนหนึ่ง เขาได้ยินเสียงฝีเท้าเดินในป่าใกล้ๆบ้านของเขา พงษ์ตัดสินใจเดินไปตรวจสอบเสียงนั้น เขาเห็นแสงไฟจากชาวบ้านที่ติดตามหาของในป่า แต่ทันใดนั้น เขาเห็นเงาขนาดใหญ่ในป่า มันดูเหมือนเสือ แต่เมื่อมันหันมา เขาก็เห็นใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่ง ใบหน้าที่คุ้นเคย แต่เต็มไปด้วยความบิดเบี้ยว ทันทีที่มันเห็นพง มันวิ่งหายเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว พงตกใจและวิ่งกลับมาที่บ้านด้วยความกลัว แต่วันถัดมา เขาได้ยินว่าเพื่อนบ้านที่เขาเคยเห็นในป่านั้น หายตัวไปโดยไม่มีร่องรอย ในคืนนั้น พงเริ่มฝันเห็นใบหน้าของเพื่อนบ้านที่หายไป และในฝันนั้น เขาเห็นเพื่อนคนดังกล่าวกำลังเดินอยู่ในป่าลึก สภาพใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยกัดแผลและตาขาว ก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัว ในวันถัดมา พงได้ยินว่าเสือสมิงได้พรากชีวิตของคนในหมู่บ้านไปอีกครั้ง และครั้งนี้มันไม่ได้แค่พรากชีวิตธรรมดา แต่มันได้สิงสู่คนที่เขาเคยเห็นในป่า ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่คนจริงๆ เขาคือเสือสมิงที่แฝงตัวมาในร่างมนุษย์ พงไม่เคยเดินเข้าไปในป่าหลังจากนั้น และไม่เคยเห็นเสือสมิงนั้นอีกเลย แต่บางครั้ง เขาก็ยังได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆตามหลังเขา ในคืนที่ลมพัดแรง คุณล่ะครับ ถ้าคุณเจอสิ่งที่ดูเหมือนคน แต่คุณรู้ว่าเขาไม่ใช่ คุณจะกล้าพูดคุยกับมันหรือจะวิ่งหนีไปทันที